สวัสดีครับ เคลอบอะไรอยู่นะครับ วันนี้เนี่ยผมมีสินค้าใหม่มานำเสนอครับ เป็นตัวแบรนด์ TRW นะครับผม เป็นของรถรุ่น Cefiro นะครับ A31 เครื่อง 2,000 cc นะครับ ก็จะมา แนะนำพร้อมกันเลยเป็นอย่างนี้ทั้งหมด 2 ตัวนะครับผม ตัวแรกเป็นตัวแม่ปั๊มเบรกนะครับ อันนี้เป็นของใหม่แกะกล่องของแท้ TRW นะครับผม ก็ แม่ปั๊มเบรกเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวแม่ปั๊มนะครับ ของ TRW นะครับ แล้วก็ตัวกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ ใช้กับ Cefiro A31 นะฮะ อันนี้เนี่ยจะเป็น 5 หุ่นนะครับผม 5/8 ครับ ซึ่ง จะดูได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็นี้จะเป็นตัว รูเสียบท่อ น้ำมันนะฮะ แล้วก็ ตัวที่2นะครับผมจะเป็นแม่ปั๊มคลัตช์ตัวบนนะครับ เป็นของใหม่แกะกล่องนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ใช้กับตัว Cefiro เหมือนกันนะฮะ A31 นี่นะครับ ก็จะมีแบรนด์ TRW นะครับ อยู่ในถุงนะฮะ เป็นของใหม่ยังไม่ได้มีการแกะเลยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจตัวไม่ว่าจะเป็นแม่ปั๊มคลัตช์ตัวบนตัวล่างหรือว่าแม่ปั๊มเบรกนะครับ เป็นอะไหล่เทียบแท้นะครับ TRW ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาทางร้านเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง LINE นะครับผม ขอบคุณครับ